ตามระยะเนี่ยอย่างเงี้ย
ภูมิปัญญาพี่โชค
เนี่ยแล้วก็พอนั้นปั๊บ
อันนี้คืออะไร
แล้วก็ดึงใส่แล้วก็
ภูมิปัญญาได้หมดอ่ะ
แค่นี้แค่นี้เสร็จแล้ว
แต่ไม่ใช่นวัตกรรม
ดึงตุ้มมาใส่แล้วก็แค่นี้เสร็จแล้ว ดึงตุ้มไม่ยากเลย
อันนี้แนวคิดจากไหนครับเนี่ย
ทีนี้เราก็
แนวคิด
คิดเอง
ไถ
อ่าเราก็พยายามศึกษานะว่าทำยังไงที่จะให้มันลดต้นทุนอ่าทำยังไงที่จะให้เร็วขึ้นนะครับ
ง่ายง่ายเร็วๆ
ง่ายๆครับ
ครับ
อ่า ก็เลยคิด
พี่โจบอกว่าคิดได้ยังไงคิดมาจากความขี้เกียจ เพราะถ้าเป็นทีละอันมันก็จะได้ทีใช่ไหม
อ้าว
เออใช่
ใช่ไหมจริงๆไม่ใช่คนขี้เกียจอาจจะได้เทคนิคในการทำงานให้ไวขึ้น
แล้ว แล้วแถวเนี่ยพูดไปก็พูดมาไม่สวยโอ้
อืม
เดี๋ยวมา
อย่างนี้นี่
ใช่มันไม่เป็นแนว
คราวหน้านะก็เป็นทั้งแผ่นเลย ภาพทีเดียว เสร็จ
งั้นต้องมาทำใหม่ปึ้งทีเดียวเออ
เนี่ยเราก็วัดวัดได้ได้
เออ อันนี้จะเป็นครั้งนี้แถวเดียวก่อนอ่าเดี๋ยวสามแถวสี่แถว
ใช่เราก็ใช้ไม้ไผ่แล้วก็คิดเองใช้ไม้ไผ่
งั้นต้องเพิ่มขยายขา
มันจะเอาไม้อะไรหรือจะเอาท่อ
เออ
พี วี ซี เหรอ ไม้ไผ่เออก็แหลมก็ดีง่ายไหมแป๊บเดียว
อืมดีดีดี
เร็วมากได้ใช้ได้
เกิดจากความขี้เกียจ
จริงๆพวกเทคนิคอะไรพวกเนี้ยเทคนิคในการทำงานมันจะมาจากความขี้เกียจ
นี่ไง
ไอ้พวกที่ขี้เกียจนะเขาจะคิด
ยอดก็
จะทำยังไงกูจะสบายทำยังไงกูจะสบาย
สวยมาก เออจริงว่ะ
แชมป์ตักเลยแชมป์โอ้ย
สมบูรณ์นะสมบูรณ์
ใช่ผัก
รอดดิแชมป์รอด
ถ้ามันไม่เปียกอะนะ
สวย
ถ้ามันไม่แฉะนะถ้ามันแฉะเนี่ยมันจะไม่
อืม